มาแล้วครับผักขั้นจองครับเราจะลวกผักขั้นจองกินกับขนมเส้นนะครับผม
พี่ลอง texture ใหม่ไหม
แบบไหนอะ
นุ่มนอกกรอบใน
บ้าบอมันจะหืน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 อะไรวะ
เฮือน
หืนเออเดี๋ยวมันจะหืนเออไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะหืน ว้ายอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะนอกน้ำเย็นเลย เพื่อให้สีมันสวย นี่ นี่
นี่ ไม่บอกคืออะไรครับ
ปล่อยให้งงครับ มา น้ำตาลจักหน้อยเพราะเราติดว่าน
หวานนำ
บ้านเราติดว่านนะครับคนดู
อืม
หอมฉ่ำ ปลาร้าสักกระบวยหนึ่ง อืม
เอามาผิดกระบวยเปล่าพี่
กระบวยว้าว
หอมช่วย
หอมเฉยเนี่ย นี่เอ๊ะ
เออ
น้ำมันเป็นยังไง
ครับ
เนี่ย มาป้า ป้ามาเอา
ไปแล้ว
เป็นไง
อร่อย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 
นี
เหมือนน้ำขนมเส้น
่
ขอบคุณค่ะ
ระดับป่า
แซ่บแน่บอกเลย
โอ้ยโอ้ย
นี่
นี่ของใครพี่
ของหนู อันนี้ของพยาติ๊กไม่มีไข่
ตากล้องพี่ตากล้อง
หอมหอมหึงเลย
เอาไหมนะอีขนมจีนต้มน้ำปลาร้า อ่าของป้า
ใส่จะ
อืม แซ่บไหมพี่
อือหือ
เหลือน้ำอีกนะ เอาเพิ่มได้ กับผักขั้นจองครับ ใช้มือดีกว่ามั้ยพี่ อืม อืมอืม
อร่อย
ต้องบีบน้ำมะนาวด้วยนะป้า
จ้ะ
ถ้าอยากให้เปรี้ยว
ไม่มีหอมแดงเลยเหรอ
ของป้าไม่มีเอ้าหนูใส่หอมแดงเหรอใส่ผิดหยิบผิดอัน
เขี่ยไปเลย
อืม
ใส่หอมแดงอันอันไหนไม่มีหอมแดงอันของอีพีไม่มีหอมแดง ไม่เดี๋ยวป้าก็ตักใหม่อันนี้ให้พี
เออ
ตัวพี่ก็ไม่กินหอมแดง
อืม อืมอืม กินมือก็แซ่บ อืมโอเคเดี๋ยวครับอืม
หมดเลยแก
หมดแล้วครับ สองจานครับสองจานเบิ้ลครับอืม
อืม โดนลูกโดดไหมเผ็ด
อ่า พริกป่นได้ไงมันมีพริกป่นด้วย
ไปกินพริกแดงมันก็เผ็ดเลย
อืม
เนี่ย พริกขนาดพริกป่นมันก็เผ็ดอยู่แล้วนะ
โอเค
ไม่อิ่มมีก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม อืมอืมอืมอร่อย อร่อยไหมป้าถามถามป้าดิ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ตอบตอบวอ
ไม่อร่อยให้รู้ไปครับ
อืม
อะไร ดูสภาพครับ เป็นไงครับ
ผมแกพี่
เผ็ดเผ็ด
เอาใส่เนี้ย
โดนลูกโดดไป
ดูนะครับสองจานไม่พอครับก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ
เอาลงหน่อยนะ